มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมคอนโดมิเนียมของนางแบบและพิธีกรอย่างม้าอรนภา ที่เธอมีข่าวดังอยู่ในตอนนี้ ซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาเผยแล้วว่า เธอจะไม่ได้ทำพิธีกรในรายการข่าวใส่ไข่แล้ว และเธอก็ได้ออกมาคอมเมนต์เองด้วยว่า รายการสามแซ่บที่ทำมาอย่างยาวนานนั้น เธอก็ไม่ได้เป็นพิธีกรแล้ว เช่นเดียวกัน ส่วนคอนโดมิเนียมแห่งนี้ของเธอ ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ในย่านชิดลม มีชื่อว่า The Address Art Decor มีราคาสูงถึง ยี่สิบ ล้านบาท ในเรื่องของการตกแต่งห้องนั้น ก็ได้จ้างอินทีเรียมาดีไซน์ให้ทั้งหมดเลย ซึ่งเธอได้ซื้อไว้สองห้อง และในตอนสร้างนั้นก็สั่งทางคอนโดว่าไม่ต้องสร้างผนังกั้น ในโซนของห้องครัวนี้ใช้งบในการตกแต่งสูงถึง ห้าแสน บาท ปูพื้นด้วยไม้ทั้งหมดเลย เป็นไม้ฝรั่ง ใช้งบส่วนนี้ไป สามแสน บาท โต๊ะรับประทานอาหารนี้โดดเด่นที่เก้าอี้สีขาว ดูเก๋ไม่เหมือนใคร พร้อมจัดวางแจกันลวดลายสวยงามเอาไว้มากมาย ซึ่งก็ได้เชื่อมต่อกันกับห้องนั่งเล่น ในส่วนนี้มีโซฟาขนาดใหญ่สีน้ำตาล โต๊ะกลางเป็นทรงกลม และด้านข้างมีชั้นวางหนังสืออีกด้วยสำหรับห้องแต่งตัวนี้ใช้งบในการตกแต่งสูงมากๆ ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว มีตู้เสื้อผ้าที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์ระดับโลก กระจกบานละ สามหมื่น บาท เสื้อผ้าในตู้เป็นแบรนด์เนมทั้งหมด ผ้าเช็ดตัวพื้นละหมื่น ส่วนกระเป๋านั้นเป็นของแบรนด์ Hermes ทุกใบ เครื่องประดับอีกมากมาย พร้อมแจกันดอกกุหลาบสวยๆ ต่อมาเป็นห้องนอน ใช้ชุดเครื่องนอนสีขาวทั้งหมด มีชั้นวางหนังสือและภาพของเธอห้อยข้างบนอีกด้วย ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ